สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่ออาจจะฟังดูน่ากลัวนิดๆนะคะ แต่มันก็ใกล้ตัวเราเหมือนกัน เรื่องงูพิษในประเทศไทยค่ะ เรามีข้อมูลมาจากแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับงูพิษไทยสายพันธุ์และการรับมือนะคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อเหมือนกับมาแกะดูข้อมูลสำคัญสำคัญกันว่า มีงูชนิดไหนบ้างที่ต้องรู้ พิษเป็นยังไง แล้วถ้าเจอเนี่ยจะรับมือเบื้องต้นยังไงให้ถูกวิธีตามข้อมูลที่เขาแนะนำมา รู้ไหมคะว่างูพิษบางชนิดเนี่ย ข้อมูลบอกว่าเจอได้แบบใกล้ ๆ บ้านเราเลย เริ่มจากตัวที่คนน่าจะคุ้นกันดีก่อนเลย งูเห่าไทยค่ะ ที่แผ่แม่เบี้ยสวยๆ นั่นแหละค่ะ ข้อมูลบอกว่ามันปรับตัวเก่งมากนะ เจอได้หมดเลยทุ่งนาสวนหรือแม้แต่ในชุมชน พิษมันนี่เอ่อร้ายแรงต่อระบบประสาทโดยตรงเลยค่ะ
ครับผม งูเห่านี้เป็นตัวหลักเลย พิษแบบที่คุณบอกคือ neurotoxin มันไปบล็อกการทำงานของระบบประสาททำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง โดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่ใช้หายใจ อันนี้อันตรายมาก
ค่ะ หายใจลำบากได้เลยเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็มีพวกงูเห่าพ่นพิษอีก อันนั้นก็โอ้โหยิ่งต้องระวังใหญ่เลยครับ
แล้วถ้าพูดถึงพิษต่อระบบประสาทแบบนี้ มันมีผลยังไงนะ คือต้องรีบไปโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยไหมคะ
ใช่ครับสำคัญสุดคือต้องไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด เพราะระบบประสาทมันควบคุมการทำงานสำคัญสำคัญของร่างกายเยอะมาก ถ้าล้มเหลวขึ้นมานี่เรื่องใหญ่ ซึ่งพิษแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่งูเห่านะครับ ตัวใหญ่อย่างงูจงอางที่ว่าเป็นงูพิษยาวที่สุดในโลก ก็มีพิษแบบเดียวกันเลย
งูจงอาง ตัวนั้นใหญ่มากเลยนะคะ ปกติอยู่แต่ในป่าใช่ไหมคะ
ปกติใช่ครับอยู่ในป่าลึก แต่ว่าข้อมูลก็มีบันทึกนะว่า บางทีมันก็อาจจะตามเหยื่อตามอาหาร เข้ามาใกล้ๆไร่นาหรือชุมชนได้เหมือนกัน เอ่อ ก็เป็นไปได้
โห ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะคะ แล้วอีกกลุ่มล่ะคะที่เป็นลายปล้องๆ ขาวดำหรือเหลืองดำ งูสามเหลี่ยม อันนี้ข้อมูลว่าไงบ้างคะ
อ้อ กลุ่มงูสามเหลี่ยมกับงูทับสมิงคลา ที่ลายจะคล้ายๆกันหน่อย สองชนิดนี้ก็เป็น neurotoxin เหมือนกันครับ แต่เอ่อข้อมูลบอกว่าพิษเข้มข้นมากรุนแรงมากเลย
รุนแรงกว่างูเห่าอีกเหรอคะ รับการรักษาทันที
พวกนี้มักจะหากินกลางคืน ตามป่าตามทุ่ง หรือใกล้ๆแหล่งน้ำ การเดินตอนกลางคืนในที่แบบนั้นเลยต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ
อืม ฟังดูอันตรายจริง ๆ ค่ะ นั่นคือกลุ่มพิษต่อระบบประสาท แล้วอีกแบบที่ข้อมูลพูดถึงคือพิษต่อระบบเลือดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ hemotoxin อันนี้จะออกฤทธิ์ต่างกันไป มันจะไปทำลายเม็ดเลือด ทำลายเนื้อเยื่อ ทำให้เลือดออกผิดปกติ บวม ช้ำ
มีตัวไหนเด่นๆ บ้างคะสำหรับพิษแบบนี้
ที่เจอบ่อยสุดๆเลยก็น่าจะเป็นงูเขียวหางไหม้ ตัวเขียวๆหางออกน้ำตาลแดงๆอะครับ
อ๋อ ตัวนี้เหมือนเคยได้ยินว่าเจอง่ายมาก ตามสวนตามบ้านก็มีเหรอคะ
ใช่เลยครับ ข้อมูลบอกว่ามันชอบอยู่ตามพุ่มไม้ กิ่งไม้ หรือแม้แต่ในกระถางต้นไม้ใกล้บ้านเรานี่แหละ พิษมันถึงจะไม่ร้ายแรงเท่าพวกงูเห่างูสามเหลี่ยม แต่ก็ทำให้ปวด บวม เลือดออกซึมๆ ได้นานเลยครับ
แล้วพวกที่ลายดูน่ากลัวๆอย่างงูกระปะกับงูแมวเซาล่ะคะสองตัวนี้พิษเป็นยังไง
สองชนิดนี้ก็เป็น hemotoxin ครับ แต่รุนแรงกว่างูเขียวหางไหม้เยอะเลย งูกระปะกับงูแมวเซาเนี่ย ลายเขาจะออกแนวสามเหลี่ยมเหลี่ยมข้างตัว พิษมันจะไปยุ่งกับการแข็งตัวของเลือดทำให้เลือดไหลไม่หยุดหรือเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ แล้วที่สำคัญคือ งูแมวเซาเนี่ย ข้อมูลเน้นเลยว่าพิษมันทำลายไตโดยตรง อาจจะเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้เลยครับ อันนี้อันตรายมากจริง ๆ
โห มีผลต่อไตด้วยเหรอคะ น่ากลัวจัง แล้วก็ยังมีงูอื่นๆ อีกใช่ไหมคะ ที่ข้อมูลพูดถึงอย่างงูปล้องทอง
ครับ งูปล้องทอง ลายเหลืองสลับดำ อันนั้นถึงลายจะคล้ายงูสามเหลี่ยม แต่ข้อมูลจัดว่าพิษเป็นแบบ neurotoxin เหมือนงูเห่า แล้วก็มีพวกงูทะเลอีกกลุ่มหนึ่งเลย อันนี้อยู่ในทะเล แต่พิษก็เออร้ายแรงมากเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่จะส่งผลต่อกล้ามเนื้อโดยตรง แล้วก็ระบบประสาทด้วย
อืม พอจะเห็นภาพรวมแล้วนะคะว่างูพิษบ้านเรานี่หลากหลายจริง ๆ ทั้งแบบพิษต่อระบบประสาทกับพิษต่อระบบเลือด
ซึ่งแต่ละตัวก็เจอในที่ต่างกันไปเนาะ การพอจะจำลักษณะเด่นๆ สีสัน หรือลายตามที่ข้อมูลเขาอธิบายไว้ได้บ้าง ก็อาจจะช่วยให้เราระวังตัวได้มากขึ้นครับ
ค่ะ พอเรารู้เรื่องชนิดเรื่องพิษแล้ว สิ่งสำคัญถัดมาที่ข้อมูลเน้นมากๆ ก็คือ การป้องกันกับการรับมือเบื้องต้น อย่างเรื่องป้องกันนี่ข้อมูลแนะนำวิธีง่ายๆ แต่สำคัญมากเลย เช่นเลี่ยงการเดินในที่รกๆ ถ้าต้องเดินก็ควรใส่รองเท้าหุ้มข้อ หรือเป็นบูทยิ่งดี แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยต้องมีไฟฉายส่องทางตลอด
ถูกต้องครับ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยคือ อย่าพยายามเข้าไปใกล้หรือคิดจะไปจับงูเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นงูอะไรก็ตาม เห็นแล้วก็ถอยห่างดีที่สุดครับ
แล้วถ้าเกิดเออโชคร้ายโดนกัดขึ้นมาล่ะคะ การปฐมพยาบาลที่ถูกต้องตามข้อมูลนี่คือยังไงบ้าง
อันนี้สำคัญมากครับ ข้อมูลย้ำชัดเจนเลยว่า ห้ามกรีดแผลเด็ดขาดเลยนะครับ ห้ามใช้ปากดูดพิษด้วย เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แถมยังเสี่ยงติดเชื้อ หรือทำให้พิษกระจายเร็วขึ้นอีก
อ้าว แล้วที่เคยได้ยินมาว่าให้กรีดให้ดูดนี่คือผิดหมดเลยเหรอคะ
ผิดหมดเลยครับ ตามข้อมูลปัจจุบัน สิ่งที่ควรทำจริง ๆ คือ ตั้งสติ เคลื่อนไหวส่วนที่ถูกกัดให้น้อยที่สุด อาจจะใช้ไม้ดามไว้ แล้วรีบพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ ยิ่งเร็วยิ่งดี
แล้วเรื่องจำลักษณะงูล่ะคะสำคัญไหม
สำคัญมากครับ ถ้าเราพอจะจำได้ หรือถ่ายรูปไว้ได้ห่างๆ อย่างปลอดภัยนะ จะช่วยคุณหมอได้เยอะเลยในการเลือกเซรุ่มแก้พิษงูที่ตรงกับชนิดงู ซึ่งมันจำเป็นมากๆสำหรับการรักษาครับผม
เข้าใจแล้วค่ะ
สรุปภาพรวมก็คือ ประเทศไทยเรามีความหลากหลายทางชีวภาพสูง รวมถึงงูพิษด้วย ทั้งแบบที่พิษทำลายระบบประสาท และแบบทำลายระบบเลือด การที่เรามีความรู้มีสติ ตระหนักถึงความเสี่ยงรอบตัว และรู้วิธีรับมือเบื้องต้นที่ถูกต้องตามข้อมูลเนี่ยสำคัญมาก แต่เหนือสิ่งอื่นใด ถ้าถูกกัดต้องรีบไปหาหมอทันทีครับ อันนี้คือหัวใจหลักเลย
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ มันก็ทำให้เห็นนะคะว่า งูพิษหลายชนิดเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดจริง ๆนะคะ ไม่ได้อยู่แค่ในป่าลึกเสมอไป ทีนี้ก็เลยอยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า พอรู้แบบนี้แล้ว มีพฤติกรรมง่าย ๆ อะไรบ้างในชีวิตประจำวันที่เราพอจะปรับใช้ได้เลย เพื่อลดความเสี่ยงในการเจองูพวกนี้ โดยอิงจากข้อมูลที่เราคุยกันมานะคะ ลองคิดดูนะคะ อย่างการสังเกตทางเดิน การใช้ไฟฉายหรืออะไรแบบนี้ค่ะ